อาการทางเดินปัสสาวะอักเสบหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยนะคะจริงๆเราเกิดในผู้หญิงได้ง่ายกว่าผู้ชายอยู่แล้วนะคะเนื่องจากผู้หญิงมีทางเดินท่อปัสสาวะที่สั้นกว่านะคะอาการก็อาจจะเป็นปัสสาวะแสบขัดหรือปัสสาวะขุ่นหรือในบางรายที่เป็นเยอะอาจจะมีอาการปัสสาวะมีเลือดปนได้วิธีการวินิจฉัยเนี่ยจริงๆแล้วอาการค่อนข้างชัดเจนแพทย์สามารถวินิจฉัยได้จากอาการเลยหรือในบางกรณีเนี่ยแพทย์ก็จะต้องใช้ผลตรวจปัสสาวะร่วมด้วยในการวินิจฉัยนะคะส่วนการรักษาโดยมากก็แค่เพียงทานยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะถึงผู้หญิงจะเป็นได้ง่ายกว่าผู้ชายแต่การที่มีอาการเป็นประจำทุกเดือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัมพันธ์กับอาการก่อนมีรอบเดือนด้วยแล้วเนี่ยบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะคะเนื่องจากอาจจะเกิดจากภาวะบางอย่างที่มีระบบอื่นนอกจากระบบทางเดินปัสสาวะก็ได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะอาจจะมีอาการของเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ซึ่งมีเยื่อบุมดลูกเนี่ยไปเจริญใกล้ๆกับทางเดินปัสสาวะหรือแถวๆกระเพาะปัสสาวะก็อาจจะทำให้มีอาการคล้ายกับปัสสาวะอักเสบก็คือมีปัสสาวะแสบขัดหรือในบางรายอาจจะมีปัสสาวะมีเลือดปนได้ทีนี้ถ้ามีอาการดังกล่าวเนี่ยนะคะควรจะต้องรีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชเพื่อที่จะทำการวินิจฉัยอย่างถูกต้องแล้วก็ทำการรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปค่ะ